จะให้พี่น้องดูว่ามันของ พ่อประธานสะอาดเนี่ย ต้นเกนี้จะมีหัวหรือเปล่า
โอ้โห มึงใจร้อนอ่ะนี่มึงต้องค่อยกูค่อยเน้นอย่างเงี้ยเนี่ย ใจร้อนมึงเนี่ย
รู้สึกว่าข้างล่างจะมีเสียง
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันแล้ว
มุ้งมิ้งกันแล้วครับพี่น้องมันมีหัวหรือเปล่าพี่ เรียบมีเปล่า
แล้วมุ้งมิ้งกันแล้ว
ดูเล็กกว่านี้ดก
อันนี้ดูเหมือนจะหัวดกแต่หัวไม่โต
ก็ ดูต้นมันหน่อยเดียวเองไหมเนาะ
ใช่ ดกแต่ไม่โต
เดี๋ยวก็รู้ อายุ6 เดือนพี่น้อง เพราะว่าดินก็ใส่อ้อยมานะพ่อเนาะ ทำอ้อยมาสภาพดินก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องดินค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะค่อยๆปรับปรุงทุกปีทุกปี ใช้เวลาสัก 3-4 ปีนี่ดินก็จะกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมนะ ตรงนี้เราก็ สังเกตอะไรไหมครับ
ต้นน้อยก็หัวบานแผะ
หัวกำลังลงหัวนะกำลังสร้างหัวเลยกำลังสร้างเพราะอายุมันน้อย
ใช่
มึงขยับตรงนี้แล้วให้นุ่งขยับมาตรงนี้ได้เออนะ
กำลังละอ่อนกำลังละอ่อน
เนี่ยตรงนี้เพื่อนนี่นี่ฮะ อันนู้นขยับมาอีก
อย่าทะเลาะกันนะ
น่ะ
แบ่งกันแบ่งกัน
ช่วยกันทำมาหากินเลย
ก็ ถ้าเกษตรกรหรือสมาชิกสหกรณ์เราอะ ใช้ระบบเนี้ยเขาจะเป็นหนี้สหกรณ์ไหม
<laughs> ไม่เป็นใช่ไหมถ้าของได้ดีอ่ะ
อย่างนี้เหลือนะพ่อเนาะ
เดี๋ยวสหกรณ์ก็บอกไม่เป็น
ทำแล้วเหลือ ทำแล้วเหลือ
ช่วยเหลือมั้ง
นะ ตรงนี้แหละมันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง เอาไปช่วยเหลือสมาชิก
คงจะหลุดกับสหกรณ์ปีนี้
<laughs> แน่นอน
งอแล้วงอแล้ว
เอกขยับเลยขยับ
รู้แล้วรู้แล้วรู้
อ่ะเอกเอา
แล้วก็เนี่ยผมมันไปยังไงกันเนี่ย เจอที่หลังเนี่ย
กลับเลยมันแข็งปุ๊บกลับ
งอขึ้นมาเลย
อ่ะโอเคประธานครับ ยกเลยครับเจ้าของครับ
ต้นไม่โตแต่หัวดี
โอ้โห
ต้นเล็กแต่หัว
นี่ครับพี่น้อง ต้น
สั้นด้วยนะ
เดี๋ยวขอโชว์ต้นหน่อยเอาวางนี้เอางี้ วางงี้
หักไปซะแล้ว
เจ้าของมาอยู่ตรงนี้ครับ ต้นสูสีกับเจ้าของมากครับ แต่หัวนะครับพี่น้องคนละเรื่องโอ้เดี๋ยวประธานยกครับยกประธานยก
อ้าวลวกไปหนึ่งหัว
ลงไปหนึ่งหัวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยวเรามีช่างนี่นะ ตรงนี้ดิ่งพิธาของเนี่ย ก็ถ้านับนะครับพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25หัวนี้ โหล2โหลหน่อยๆ26หัวนี้ขาด2โหล พอใจไหมครับ2โหล
โอ้โหมากไป
มากไป โอ้วันนี้ครับ
เอาโหลเดียวพอแล้ว
2โหล โหลเดียวก็พอแล้วใช่ไหม
เลี้ยงไม่ไหว
เลี้ยงไม่ไหว เพราะว่า ดกไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะเพราะว่าเรื่องของดินเราต้องปรับเรื่องโครงสร้างดินด้วยถ้าเราทำหัวดก หัวใหญ่หัวยาวเนี่ยโครงสร้างดินเราต้องดีด้วย
ฉันชอบที่ 10 กว่าหัวแล้วหัวใหญ่อ่ะ
ถ้าเราดกแต่ดินเราไม่ดี
ไม่สมบูรณ์
มันไม่สมบูรณ์มันก็ไม่ได้เราเหมือนว่าเรามีลูกเยอะ
แต่หัวเล็กหัวมันดกเกิน
เราเลี้ยง ไม่ดี
แค่โหลเดียวก็
ก็ไม่ดีหัวมันไม่ดก
ก็ โอเคละ
ขอแค่
อย่างเงี้ยถามว่า 10 โลเนี่ยเหลืออีก5 เดือนต้องมีตกไหม
10 หัว 12หัวเนี่ยพอแล้ว ไอหัวใหญ่
ไม่วิตกแล้ว
ชิวๆเนาะ
สะใจดี
งั้นระบบนี้ครับต้นเล็กต้นใหญ่เอาแค่10โล สบายๆนะไม่ต้องไปอะไรมากมาย
12 เนี่ยพอแล้ว
อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องที่ติดตาม
จะได้มันก็ 10 ตัน12 ตันแล้วปลูกมัน
แผนของ
เนี่ย
ก็ได้แล้ว
พ่อทานมา
ทำของผู้จัดการมาเนี่ย2
ก็
ปีแล้วเนี่ย
ไม่แฉะไม่อะไร
ได้
ยก
ผลได้ไม่เคยว่าตกต่ำเลย
แปะๆเฉย
ทวีคูณ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้ก็
เพิ่มเลย
ไม่ให้มันโต๊ะนะ
เป็นคำตอบที่ให้พี่น้องคิดว่าทำระบบที่มีระบบ
ลงล่างได้
ทำการเกษตรที่มีระบบอ่ะมันเป็นอย่างนี้
แต่มันก็
แล้วก็มันได้อย่างที่เรา
แต่ไม่ให้
ตั้งใจไว้
คิด ตั้งใจไว้
ยกเองถ้ายก
ไปหมดแหละ
ไม่งั้นนะถ้าเราคิดอีกอย่างได้อีกอย่างปุ๊บ
ให้ใหญ่แค่ไหนยิ่งไป
ปัญหาเรื่องหนี้เรื่องการบริหารจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายเราจะไม่ลงตัว วันนี้มันเริ่มชัดแล้วนะพ่อเนาะ ครับวันนี้เราต้องลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วแปลงเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับเราจะมาตรวจสุขภาพเรื่อยๆอีกแล้วจนถึงขั้นมันขุดว่าจากปีที่แล้วเฉลี่ยไร่ละกี่ตันนะ
9 ตัน 6 300 400
9 ตัน400 โลยังไม่ถึง10 ตันขาดอีกประมาณ600 โลเรามาติดตามดูว่าปีนี้ผลผลิตจะเป็นยังไงแต่ปีนี้เดิมพันมันสูงขึ้นปีแล้วกี่ไร่
ฉันจะซื้อมาอุด
7 ไร่
ปีแล้ว 7 ไร่ใครๆก็ทำได้กับหนุ่มน้อยวัย30
ตรงนั้นแหละมันไม่ตรงอ่ะ โอ้มาก๊อก
ปี นะฮะความรู้สึกแต่จริงๆแล้ว72กับหนุ่มน้อยความรู้สึก 30 ปี
ฉันก็อุดงี้เลยเนี่ยมันไม่ตรงอ่ะเพราะมันจะไม่ตรงนี่เร็วอ่ะ
ทำยังไงระบบของผู้การมัน 30 ไร่ นะ30 ไร่
อุดมาอุด
ลองมาดูถัวเฉลี่ยว่าเท่าไหร่ นะ
เจาะใหม่
ก็ไม่อยากจะหวังไว้ก็10 ตันก็โอเคละ
แล้วเอาก๊อกไปใส่ตรง
7 ตันก็
300 ตัน นะ
<laughs>
ชิวๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
4
6 7 8 9 10
11
1 2 13 4 15 16 17 18 19 20
20ไม่เกี่ยวกับหัวสม
21อย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่นับเลยนั่น
ไม่นับ
สมไม่นับใช่ไหม
ก็เรียกกันละเราไม่เอาเราเอาที่ว่าเจ๋งๆ
เอาแตหัวนะ
แล้วถ้าพี่เท่าไหร่
20ครับ
20 หัวพี่น้อง งวดนี้ออก20แล้วนะโอ้โหตามกันให้ทันนะพี่น้อง <laughs> มีที่ขายที่มีบ้านขายบ้านนะโอ้โหเป็นไง
ภูมิใจ
ภูมิใจแล้ว
ครับ
อย่างนี้ทำ2 ปีดาว
แล้วถ้า ระหว่าง3,000นี้ดูแล้วอันไหนจะเข้าท่ากัน
อันไหนหมายถึงอะไร3,000
สายพันธุ์มันอันนู้นเนี่ย
สายพันธุ์ เป็น 50 แล้วก็ห้วยโบง80แล้วก็
อ๋อ
อ๋ออันนี้ดีกว่า
KF01 ดีลือ ฮะ
ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวพิมพ์นิยมนะ
ครับครับ
นับง่ายนะนับง่ายเนาะโอ้โหก็เลือกเอาพี่น้องเลือกเอาแต่สังเกตไป
ครับครับ
PM เนี่ยจะมีสมเยอะเนาะจะมีสมเอามาเยอะ โอเคครับก็เอาแบบ ไม่ อาจจะไม่เอาหัวใหญ่มากเพราะว่าพื้นที่7 เดือนเนาะ7 เดือน